สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สายด่วนมากลางดึกครับ ปู่อุบลนะครับ งวดที่ผ่านมาปู่ว่า 620 มา 20 นะครับ ปู่โทรมาด่วนนะครับ อยู่ในสาย งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ไปฟังนำกันนะครับ งวดนี้นะครับ ปู่ว่าได้มาแล้ว งวดที่แล้วโทรหาบ่าวเฒ่าสามสี่สายก็บ่รับปู่ว่านะครับ เอามาฟังนำกัน อาจจะมีเสียงสะท้อน ขอโทษขออภัยด้วยท่านผู้ชมเด้อ ปู่อยู่ในสาย
เอาเลขวิ่งก่อนเด้อ
เอา กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับ งวดที่ผ่านมาเด้อปู่ เดี๋ยวผมถามก่อน งวดที่ผ่านมาได้ตัวใด
620
คือบ่โทรมาบอกบ่าวเฒ่าแน่
โอ้ย โทรไปก็บ่รับจักเทื่อ
<laughs> ครับ งวดที่แล้วก็บ่ได้โทรหาปู่ โทรมาหาผมอยู่แม่นบ่
โอ้ สามสี่สาย
สามสี่สายบ่าวเฒ่าบ่ได้รับท่านผู้ชม 620 กับมา 2002 แม่นบ่ปู่
แม่น
ละล่างได้ตัวใดเลขล่างน่ะ
67
ได้ 67
แม่น
ล่างได้ 67 ออก 66 แต่ว่าล่างนี่บ่ถูกเนาะปู่เนาะ
บ่ถูก บ่ถูก
โอ้ แต่ว่าบนนี่ 620 มา 02
แม่น
งวดนี้ได้แล้วบ่งวดนี้
งวดนี้ได้แล้ว
เอา ได้แล้วจังใดก็ให้แม่นๆ คืองวดที่แล้วเด้อปู่เด้อ <laughs> โทรหาสามสี่สายก็บ่รับติปู่
บาดแม่น มันได้เลขวิ่งมัน 0 กับ 3 เด้อ
บนบ่ปู่
แม่น
เดี๋ยวนะครับปู่ แป๊บหนึ่งครับผม ปู่อุบลนะครับ 16 ตุลา 66 นะครับ วิ่งบน
0 กับ 3
วิ่งบน 0 กับ 3 ครับปู่
ปู่ให้ก็ 23 03
23
03
03
แม่น ยันไปแล้วมันขึ้นงวดก่อน 02
ครับ
อันหลักร้อย 2
หลักร้อย 2
แม่น
สามตัวตัวไหนปู่ 232 นี่บ่ 223
23
ครับ
223 แล้วก็ 203
หลักร้อยคือ 2
แม่น
223
แม่น
203
แม่น
แค่นี้บ่ปู่
แค่นี้ บาทข้างล่างเด้อบาทนี่
เดี๋ยวเด้อปู่เด้อ เน้นคู่ใดบนนี่ เน้นทั้งสองตัวเลยบ่
เน้น 2 เน้น 23
เน้น 23
แม่น
สามตัวก็จะ 223 นี่มันบ่ปู
แม่น
ครับ 203 เป็นตัวรอง เอาล่างครับผม
ล่างบ่ ไอ้ 10
10
30
10 30 อีกวะ
แม่น
ครับ
50 60
ครับ 50 60
แม่น
สี่คู่แค่นี้บ่ปู
สี่คู่
เน้นคู่ไหนปู
คิดมากก็คิดมาก 30 แล้ว
เอา 30
แม่น
ศูนย์นี่เด่นล่างบ่ปู
เด่นล่าง
ถ้าวิ่งจะบ่วิ่งศูนย์บ่ล่างนี่
บ่ บ่ มันจับ 30 นี่นี่
ครับ
มันจับ 30 50 60 10 นะ
ครับ มีตัววิ่งบ่ ล่างนี่ให้ตัววิ่งบ่
มันวิ่งก็วิ่งศูนย์แล้วหลักหน่วย
วิ่งศูนย์หลักหน่วยนะครับ ล่าง
แม่น
ล่าง วิ่งศูนย์ ศูนย์มาหลักหน่วยเนาะ เนาะปู
แม่น
เอาจังไหนก็ให้แม่นคือ 620 เด้อ
เอา เพราะว่าปูแล้วถึงร่างคำนวณหาหลักมันนะ
ครับ
เดี๋ยวเรา 4 6 นี่
ครับ
4 กับ 6 ก็เป็นศูนย์ นี่เป็น 10 บ่ใช่ก็ศูนย์
ครับ
0 บวก 6 นี่ก็เป็น 7 7 บวก 4 ก็เป็น 1
ครับ
1 บวก 7 ก็เป็น 8 มันมาศูนย์ตัวเดียวกันเลย
ครับ
นี่แหละ
งวดที่แล้วนี่เสียดายเนาะปูเนาะ
โอ้ย เสียดายแหละ
บ่ได้รับสายปู
ไอ้เพิ่นเคยมาเอา แต่บ่มา
ครับ
โทรไปก็บ่รับสาย
ปูว่าโทรมา ครับ
แต่หลักร้อยก็แม่นเด้
หลักร้อยก็แม่นบ่ปู
เอาก็ 812 นั่นเลย
งวด 812 อันบ่
แม่น มาจะสองอีกบาท มันก็มาเข้าอีกสองงวดก็ได้
หลักร้อยงวดนี้ได้สองอีกบ่ปู
งวดนี้ได้สองอีก
มั่นใจบ่หลักร้อยนี่
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลย
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
แม่น
วิ่งบน 0 กับ 3 นี่เด่นตัวใด เด่นทั้งสองตัวเลยบ่ ทั้ง 0 ทั้ง 3 บ่
ทำพอกันโลด แต่ว่ามักแฮงคือ 23
มักแฮง 23 โอ้
แม่น
เลขพี่เลขน้อง ปูว่าเด่นทั้ง 0 ทั้ง 3 หลักร้อยนี่มั่นใจ 2 คัก
แม่น
เอา เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันท่านผู้ชม หน้าจอนี่ครับ ปู่ยังอยู่ในสายเนาะครับ วิ่งบน 0 กับ 3 นะครับ 23 03 ที่จริงปู่อยากฟันให้คู่เดียวบ่ปู่
ฟันคู่เดียวก็คือ 23 เลย
23 โลดคู่เดียว
แม่น
หลักร้อย 2 เนี่ยท่านผู้ชม งวดนี่ ปู่ว่าถ้าฟันคู่เดียวคือ 23 03 นี่เป็นตัวรองนะครับ จับหลักร้อยใส่ 223 203 นะครับ ล่างนะครับ เด่น 0 หลักหน่วยวิ่ง 0 นะครับ 10 30 50 60 เน้นให้ที่ 30 เอาปู่ ปู่ครับ
อ้าว ยินอยู่
03 30 นี่จะมาทั้งบนทั้งล่างบ่ปู่
ย่านมัน ย่านบ่มา 03 เหนือ แต่ว่าลงมาไว้ที่นี่ไว้
<laughs> ก็เลยเด่น 30 อยู่ล่างนำ
เลยเดี๋ยวลงล่างไว้ก่อน
ครับ โอ้ ถามในนี่หลักร้อยนี่ 2 นี่ คือมั่นใจแฮงแท้ 2 นี่
มั่นใจอย่างนี้
ครับ
เห็นบ่ว่าไงเลย หลักร้อยก็ 2 ก็มา 202 เมื่อก่อนก็ 8 เลย มันก็ 812 ไงนี่
เอา แต่ว่าปู่คือว่าได้ 62 คือว่าได้ 620
620 ก็เป็นตัวกลับอยู่นี่
อ๋อ
มันบ่ได้เอา 2 ใส่นะ
แต่ว่าหลักร้อยได้ 2 อยู่แม่นบ่งวดที่แล้วเนี่ย
2 ได้ 2 บ่ตัวก็กัน
ร้อยมั่นใจ 2 นะปู่เนาะ
มั่นใจ 2 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
<laughs> เอาแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ปู่อุบลโทรมาด่วนนะครับ ปู่มั่นใจคักนะครับผม หลักร้อยฟันให้ 2 นะครับ วิ่งบน 0 กับ 3 นะครับ เน้นที่ 23 นะครับ 03 เป็นตัวรอง 3 ตัวเน้น 223 203 ตัวรอง ล่างวิ่ง 0 นะครับ 10 30 50 60 เน้นที่ 30 แคปหน้าจอท่านผู้ชม ให้แม่นเด้อปู่เด้อ หลักร้อยเนี่ย
ผมว่าบ่พลาดนะ
<laughs> บ่พลาดนะแม่นบ่ปู่
แม่น
ครับ เอา ก็เน้นให้คือชุดบนนี่ เน้นคักๆ คือ 23
แม่น
ครับปู่
เป็นเลขอ้ายเลขน้อง
ครับ
หลานสาวอยู่เกาหลี มันก็โทรมาบอก
ครับ
มันว่าเลขอ้ายเลขน้องเด้อปู่งวดนี้ เขาก็
และหลานสาวเพิ่น ครับ
มันได้หลายเรื่องหัน 66 หัน
66 บอกเพิ่นได้ 66 บอก
แม่น
งวดนี้เพิ่นมักตัวใดล่ะปู่
ฮะ
งวดนี้เพิ่นมักตัวใดล่ะ
โทรมาบอก 0 กับ 3
โอ้ โทรมาบอก 0 กับ 3 นี่เลย
แม่น โทรมาบอกมื้อเช้า
ครับ
3 โมง
เอานะครับ ปู่อุบลนะครับท่านผู้ชม หลักร้อยจะแม่นคือปู่ว่าบ่นะครับ รอพิสูจน์กันเนาะปู่เนาะ
รอพิสูจน์เบิ่ง
รอพิสูจน์เบิ่ง เอา บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนส่ำนี้ละปู่ ครับ
เจริญพร ขอให้เอฟซีตามลองเบิ่งสักงวดเด้อ
ครับ ครับผม
ทุกคน คนมีโชคมีลาภเด้อ เอฟซีที่เป็นปู่อุบล
ครับ สาธุครับปู่
สาธุ
ครับ ครับปู่ครับ กราบสาธุครับผม เอาท่านผู้ชม เสียงอาจจะสะท้อนแน่ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะครับผม อาจจะเป็นที่โทรศัพท์ บ่ของปู่กับของบ่าวเฒ่า ที่แรกลองปรับเบิ่งแล้ว แต่ว่าบ่ได้พี่น้อง ขอโทษขออภัยถ้าเสียงมันสะท้อนนะครับผม <laughs> เอา ก็จะเว้าหลายแน่เนาะพี่น้อง เพราะว่าทำคลิปก็ต้องทำให้มันได้เวลาเด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับ ถ้าบ่อยากฟังก็รีเอาก็ได้ บ่เป็นหยังนะครับ รีเบิ่งเอานะครับท่านผู้ชม ก็ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับเนาะ ครับ ปู่เมืองอุบลนะครับ เอาย้ำให้อีกรอบนะครับ วิ่งบนเด่น 0 กับ 3 เด่นส่ำกันนะครับ แล้วก็ตรงกับเลขหลานสาวจากเกาหลี ปู่ว่าเลขมาจากเกาหลีนะครับ เพิ่นให้เด่นมา 0 กับ 3 นะครับ จับคู่ให้ 23 นะครับ ตัวเน้นเลย 23 03 ตัวรอง หลักร้อยคือ 2 นะครับ หลักร้อยคือ 2 นะครับ สามตัวเน้น 223 นะครับ ตัวรองคือ 203 ครับ ล่างวิ่ง 0 10 30 50 60 เน้นที่ 30 ท่านผู้ชม ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะครับ พ้อกันคลิปหน้า แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ